อ่าสามสองหนึ่งจะไปมันเป็นสีเขียวว่ะ นี่ในโบรนี่ในโบร อันที่สองเป็น มองไม่ชัดนะ ทรงผมแบบนี้นะ ทรงผมแบบนี้ นี่ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเอา แล้วเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ อันนี้คือ ยังไม่มีเลยเพราะนี่นายต่างหู ต่างหู อันนี้แม้ มีแค่สิบหกเองนะ เช็คดูแล้วมีแค่สิบหกเองนะรู้ไหม รู้สิ รู้เลย จำไว้นะ ต่างหูมันอยู่นี่นะ โอเคไหม เด็ก